แค่เอ็นเฉยๆมันเมื่อยตรงนี้
เป็นไงล่ะทุกคน สมศรี
เดี๋ยวเขาก็ตัดหรอก เดี๋ยวเขาก็
ไม่ทันแล้วน่าจะตัดแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ มาด้วย อย่างเนี้ยพูดเหมือนแล้วเนี่ยเนี่ยพูดพูดอะไรชื่อใจอย่าง ฝากอะไรสักอย่างเลย
แป้งตางู
แป้งตางู แป้งตางูคืออะไรวะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
พูดอะไรสักอย่างให้มันชื่นใจสักอย่าง
ใจ แป้งตางู
โอเคโคตรเย็นเลยนะนะ
แค่เอ็นเฉยๆมันเมื่อยตรงนี้
เป็นไงล่ะทุกคน สมศรี
เดี๋ยวเขาก็ตัดหรอก เดี๋ยวเขาก็
ไม่ทันแล้วน่าจะตัดแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ มาด้วย อย่างเนี้ยพูดเหมือนแล้วเนี่ยเนี่ยพูดพูดอะไรชื่อใจอย่าง ฝากอะไรสักอย่างเลย
แป้งตางู
แป้งตางู แป้งตางูคืออะไรวะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
พูดอะไรสักอย่างให้มันชื่นใจสักอย่าง
ใจ แป้งตางู
โอเคโคตรเย็นเลยนะนะ
แค่เอ็นเฉยๆมันเมื่อยตรงนี้
เป็นไงล่ะทุกคน สมศรี
เดี๋ยวเขาก็ตัดหรอก เดี๋ยวเขาก็
ไม่ทันแล้วน่าจะตัดแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ มาด้วย
อุ๊ยออก
อย่างเนี้ยพูดเหมือนแล้วเนี่ยเนี่ยพูดพูดอะไรชื่อใจอย่าง ฝากอะไรสักอย่างเลย
แป้งตางู
แป้งตางู แป้งตางูคืออะไรวะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
พูดอะไรสักอย่างให้มันชื่นใจสักอย่าง
ใจ แป้งตางู
โอเคโคตรเย็นเลยนะนะ
แค่เอ็นเฉยๆมันเมื่อยตรงนี้
เป็นไงล่ะทุกคน สมศรี
เดี๋ยวเขาก็ตัดหรอก เดี๋ยวเขาก็
ไม่ทันแล้วน่าจะตัดแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ มาด้วย
อุ๊ยออก
อย่างเนี้ยพูดเหมือนแล้วเนี่ยเนี่ยพูดพูดอะไรชื่อใจอย่าง ฝากอะไรสักอย่างเลย
แป้งตางู
แป้งตางู แป้งตางูคืออะไรวะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
พูดอะไรสักอย่างให้มันชื่นใจสักอย่าง
ใจ แป้งตางู
โอเคโคตรเย็นเลยนะนะ
แค่เอ็นเฉยๆมันเมื่อยตรงนี้
เป็นไงล่ะทุกคน สมศรี
เดี๋ยวเขาก็ตัดหรอก เดี๋ยวเขาก็
ไม่ทันแล้วน่าจะตัดแต่เมื่อกี้แล้วล่ะ มาด้วย
อุ้ยออกดึกวันนี้
อย่างเนี้ยพูดเหมือนเราเนี่ยเนี่ยพูดพูดอะไรชื่นใจอย่าง ฝากอะไรสักอย่างเลย
แป้งตางู
แป้งตางู แป้งตางูคืออะไรวะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
พูดอะไรสักอย่าง
พูดอะไรชื่นใจ
ให้มันชื่นใจสักอย่าง
แป้งตางู
โอเคโคตรเย็นเลยนะจ๊ะ